ก็ถ้าเกิดว่ามีอาการถ่ายไม่ออกอาจจะต้องมาดูนะครับว่าอาจจะเป็นอาการเรื่องของท้องผูกก็ได้ ซึ่งหนึ่งในอาการท้องผูกก็คือถ่ายไม่ออก นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของถ่ายอุจจาระแข็งนะครับ มีเบ่งนานนะครับ รู้สึกว่าถ่ายแล้วถ่ายไม่สุด หรือว่าต้องใช้นิ้วล้วงช่วยเนี่ยก็ล้วนเป็นอาการท้องผูกทั้งหมดนะครับ ถ้าถ่ายจนหน้าแดงเนี่ยก็ถือว่าผิดปกติแน่นอนนะครับ ซึ่งอาจจะต้องมารับการตรวจแล้วก็รับการรักษาครับ คือท้องผูกเนี่ยก็พบว่าอาจจะมีเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ แต่ว่าไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างอื่นร่วมเช่นน้ำหนักลดปวดท้องนะครับ มีถ่ายเป็นเลือดเนี่ยยิ่งเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะต้องรีบมาตรวจนะครับ อาการท้องผูกก็อาจจะเริ่มจากการปรับพฤติกรรมนะครับที่ให้อาการมันดีขึ้น เบื้องต้นก็อาจจะทานผักผลไม้ให้มากขึ้น ทานพวกกากใยมากขึ้นนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆครับวันหนึ่งอย่างน้อยสองลิตร หรือว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอ เหล่านี้ก็ช่วยทำให้ท้องผูกดีขึ้นได้ แล้วก็อาจจะมีท่าในการเบ่งถ่ายที่ช่วยให้เราสามารถเบ่งได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นในการที่ดูแลตัวเองเรื่องท้องผูกครับ